ข้อความในธัมมัญญูสูตรขยายเกี่ยวกับสัพปริสธรรม7อย่าง ทีนี้ต่อไปอัตตัญญูรู้จักตนนี่มันเป็นยังไง ก็ภิกษุเป็นอัตตัญญูนี่อย่างไร เป็นผู้รู้ตนเนี่ยนะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้จักตนว่าเราเป็นผู้มีศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาปฏิภาณเพียงเท่านี้ รู้จักตนก็คือรู้จักความสามารถของตัวเองนะว่าตัวเองนี่มีศรัทธาเท่าไหร่ มีศีลอยู่แค่ไหน มีสุตะเนี่ยมีความเข้าใจอะไรมาบ้าง มีจาคะการเสียสละอะไรไปบ้างมีปัญญาแค่ไหนมีปฏิภาณไหวพริบฉลาดแค่ไหน ผู้ที่รู้อย่างนี้ เรียกว่ารู้จักตนถ้าภิกษุไม่พึงรู้จักตนว่า เราเป็นผู้มีศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาปฏิภาณเพียงเท่านี้เราก็ไม่พึงเรียกว่าอัตตัญญู เรียกว่าไม่รู้ขีดความสามารถของตัวเองเลยนะจะเรียกว่าอัตตัญญูรู้จักตัวเองได้ยังไง แต่เพราะภิกษุรู้จักตนว่า เราเป็นผู้มีศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาปฏิภาณเพียงเท่านี้ฉะนั้นเราจึงเรียกว่าอัตตัญญูภิกษุเป็นธัมมัญญูอัตถัญญูอัตตัญญูด้วยประการฉะนี้ ข้อนี้สำคัญนะรู้จักตัวเองเนี่ยนะหนึ่งว่าตัวเองนี่มีศรัทธาเท่าไหร่ คำว่าศรัทธานี้ เชื่อแล้วใครพาว่าอะไรก็เชื่อหมดอย่างนี้หรือเปล่าเรียกว่าศรัทธา รู้อะไรเรียกว่าจึงมีศรัทธา ใช่นะ ก็คือเลื่อมใสว่ารู้ตัวเองว่าเราเชื่อพระพุทธเจ้าแค่ไหน พอพูดถึงพระพุทธเจ้านะเราผ่องใสขนาดไหนศรัทธานี่อีกชื่อหนึ่งว่าปสาทะใช่ศรัทธาปสาทะก็คือความเลื่อมใสความผ่องใสอ่ะนะ เรารู้ว่าเอ๊ะเรานี่เชื่อพระพุทธเจ้าแค่ไหนคิดถึงพระพุทธเจ้าผ่องใสมากไหมคิดถึงพระธรรมแล้วผ่องใสไหมคิดถึงพระสงฆ์เนี่ยผ่องใสไหมรู้จักตัวเองเลยขึ้นมาทันที อันนี้แหละเขาเรียกว่ารู้จักตัวเองว่ามีศรัทธาไหม ต่อไป บุคคลที่ต้องการเห็นพระอริยะก็มีสองพวกคือพวกหนึ่งต้องการจะฟังสัทธรรมพวกหนึ่งไม่ต้องการฟังสัทธรรม บุคคลที่ไม่ต้องการฟังสัทธรรมพึงถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่ต้องการฟังสัทธรรมพึงได้รับการสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆจริงไหมบางคนเนี่ยอยากเห็นพระเฉยๆอ่ะอยากไปกราบแล้วก็กลับเท่านั้นแหละบอกว่า เดินทางสักไกลเลยนะไปเห็นพระเพื่อจะได้ไปกราบแต่ว่าไม่ได้อยากฟังท่านพูดอะไรเนี่ยนะไม่ได้อยากฟังท่านเทศท่านอะไรแค่ไปเห็นเนี่ยก็พอใจละ บางเจ้าเคยได้ฟังมาเขาบอกว่าไปเห็นพระบางรูปเนี่ยนะไปแล้วไม่ได้เห็นร้องไห้เลย นะขนาดนั้นแต่เห็นก็ไม่ได้ว่าอยากจะไปฟังท่านพูดอะไรเนี่ยนะเห็นกราบก็พอละ นะอันนี้กลุ่มแบบนี้ก็มี นะคือไม่ได้ต้องการฟัง นะต้องการเห็นเฉยๆเนี่ยนะเห็นด้วยจักขุวิญญาณนี่แหละ ไม่ได้ต้องการโสตวิญญาณอะไรเพิ่มมาก อันนี้บุคคลกลุ่มที่สองก็แยกเป็นสองนะ ต้องการเห็นเฉยๆกับต้องการเห็นเพื่อฟังธรรม นะพวกอยากเห็นเฉยๆก็น่าตำหนิแหมเห็นแล้วก็น่าจะฟังก็หน่อยนะ คือถ้าพูดแบบตอนนี้นะบางคนก็อยากดูเอ๊ะพระไตรปิฎกเป็นยังไงนะแต่ว่าไม่ได้อยากอ่านอะไรเนี่ยนะก็อยากเห็นเล่มมารูปเล่มมาเล่มเป็นยังไงก็พอละ คนหนึ่งก็อยากอ่าน บุคคลที่ต้องการฟังสัทธรรมะก็มีอยู่สองจำพวกคือพวกหนึ่งตั้งใจฟังอีกพวกหนึ่งไม่ตั้งใจฟังธรรม บุคคลที่ไม่ตั้งใจฟังธรรมพึงถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่ตั้งใจฟังธรรมพึงได้รับความสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆพวกฟังก็แบ่งออกเป็นสองนะ พวกหนึ่งแบบนิ่งมากตั้งใจฟังเต็มที่เลยนะพวกหนึ่งก็คำว่าไม่ตั้งใจฟังนี่มันขอบเขตแค่ไหน ให้ใครให้อัตถะอันนี้ดี อ๋อแล้วอาจารย์นี้บอกว่าหูฟังไปใจคิดถึงสวนอันนั้นเรียกว่าไม่ตั้งใจฟังฟังด้วยความฟุ้งซ่านนั่นแหละง่ายๆอันนี้เรียกว่าไม่ตั้งใจฟัง หรืออีกทั่วๆไปก็สมัยใหม่ก็คือฟังด้วยนะท่านก็ว่าของท่านเราก็พูดของเราไปอะไรไปเนี่ยนะอันนี้อย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือพิเศษหน่อยนะ ตั้งใจจนหลับเลยอ่ะ ไอ้พวกนี้ก็เรียกว่าไม่ตั้งใจฟังเหมือนกัน ก็คือมานั่งหลับมานะ อันนี้ชุดที่สี่บอกว่าบุคคลที่ตั้งใจฟังธรรมก็มีสองพวกคือพวกหนึ่งฟังแล้วก็ทรงจำธรรมะไว้ อีกพวกหนึ่งฟังแล้วก็ไม่ทรงจำธรรมะไว้บุคคลที่ฟังแล้วไม่ทรงจำธรรมะไว้พึงถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆบุคคลที่ฟังแล้วทรงจำธรรมะไว้พึงได้รับการสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆพวกฟังนี่ก็สองประเภทอีกนะฟังเอารู้เรื่องก็พอละไม่ต้องไปจำ อีกพวกหนึ่งบอกต้องจำนะไม่จำแล้ววันหลังเอาไปทบทวนไม่ได้มันก็ต้องจำนะของเราไม่จำแต่โน้ตเอากันแล้วกัน
ให้สมุดมันจำให้
ในสมุดจำให้นะ วันก่อนก็ติงกับผู้ที่เป็นอาจารย์สอนคนหนึ่ง ว่า ผู้ที่สอนเราไม่ควรดึงบุคคลเนี่ยเข้ามาหาผู้สอน เราควรทำใจว่า ผู้สอนทั้งหลายควรทำใจว่าทำยังไงเขาจะได้ รู้ความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้าทำยังไงเขาจะได้เห็นความเป็นธรรมดีของพระธรรม อย่างไรเขาจะได้เห็นความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ก็คือแนะนำให้เขารู้จักพระรัตนตรัยให้เขาเคารพบูชาเคารพสักการะพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าผู้เป็นครูแนะนำว่ายังไงคำสอนว่ายังไงหมู่พระอริยะทั้งหลายท่านปฏิบัติกันยังไงเราก็ควรจะไปในจุดนั้นเราก็ควรแนะนำบุคคลให้เขาไปถึงจุดนั้นแต่ไม่ใช่ว่า เราชอบยังไงเราเห็นยังไงเราเข้าใจยังไงเนี่ยนะก็ดึงมาหาเราไม่ควรเป็นอย่างนั้น ถ้าย้อนมาที่กำลังพูดถึงนี่ว่าผู้ที่เข้ามาศึกษาพระพุทธศาสนาเขาต้องการศึกษาพระพุทธศาสนานะ เขาไม่ได้ต้องการศึกษาเรื่องของใครที่ไม่ใช่คำสอนเพราะฉะนั้นผู้ที่ มีโอกาสหรือมีบุญบ้างพูดแล้วคนอื่นเขาเชื่อถือก็ไม่ควรดึงบุคคลเหล่านั้นมาหาตนเองก็ควรที่จะแนะนำให้เขารู้จักพระรัตนตรัยรู้จักพระพุทธเจ้าตรัสรู้สิ่งนี้นะคำสอนของพระองค์ตรัสไว้อย่างนั้นพระธรรมคำสอนเนี่ยกล่าวไว้เช่นนั้นเช่นนั้นแต่ก็ไม่ควรดึงแหมให้เขามาเอาตัวเองเป็นสรณะพระสารีบุตรท่านยังไม่ทำเลย พระมหากัจจายนะเป็นต้นท่านยังไม่ทำเลยท่านบอกให้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะนะ แต่ทีนี้ว่าในยุคนี้กลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว ถ้า คำของอาจารย์ก็กับคำในคำสอนก็ต้องแยกกันอาจารย์ว่าอย่างนี้นะคำสอนว่าอย่างนี้ ก็ยอมรับนานๆเข้าก็ไม่เอาละคำสอนก็เอาคำของอาจารย์ที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยนะลูกศิษย์ทั้งหลายเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะเขาไม่รู้อะไรแต่ผู้ที่เป็นอาจารย์เนี่ยนะก็ควรจะมีคุณสมบัติของความเป็นอาจารย์ว่า เราสอนเขาทำไมเราพูดไปทำไมเนี่ยนะสามัญสำนึกอันนี้ตั้งแต่แรกดีเราควรจะตั้งว่า เขาน่าจะรู้จักคุณของพระรัตนตรัยเขารู้จักคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าพระรัตนตรัยเป็นยังไง แล้วก็อาจารย์เองก็น่าจะทบทวนตัวเองบ่อยๆว่ารู้จักตัวเองนะว่าตัวเองเนี่ยมีศรัทธาในพระรัตนตรัยแค่ไหน และที่สำคัญก็ให้เจริญกรรมสกตาเอาไว้มากๆด้วยแล้วก็ไปดูตัวอย่างของผู้ที่ทำงานเผยแพร่ไว้ด้วยว่าสมัยพุทธกาลเนี่ย ท่านทำไว้กันยังไงเนี่ยนะแล้วก็ที่ไม่ลืมหนึ่งนะก็ไปศึกษาเปรตวัตถุกับวิมานวัตถุเอาไว้บ้าง ว่า ไม่ใช่โอ้โหขึ้นต้นด้วยวัตถุที่หนึ่งเปรตวัตถุนะ แล้วเอ่ยชื่อเราเป็นชื่อเรื่องแรกเลยนะหัวข้อไม่ดี นะก็ ระวังหน่อย นะก็ยังไงก็อย่าลืมบุญบากบ้าง